โดยในปีนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 19 รูป เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกิจกรรมนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีตัดปอยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ในช่วงภาคเช้าครับผู้แทนนาคธรรมทายาทได้นำกล่าวคำขอตัดปอยผม ผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพผู้สนับสนุนกิจกรรมงานบุญผู้ปกครองและสาธุชนจะได้ร่วมกันตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทที่ได้ตั้งใจและมีความศรัทธาในการเข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งนาคธรรมทายาททุกคนนะครับจะได้มีโอกาสศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นคณะสงฆ์ได้เมตตา ให้ความเมตตานะครับในพิธีปลงผมแก่นาคธรรมทายาทตามประเพณีการบวชพระที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งบรรยากาศของการตัดปอยผมและปลงผมในครั้งนี้ นาคธรรมทายาททุกคนนะครับก็มีความสงบเสงี่ยมสง่างามเป็นที่น่าเลื่อมใสและก็ศรัทธาอย่างยิ่ง ภายหลังจากทำพิธีตัดปอยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทแล้วนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชนพร้อมด้วยนาคธรรมทายาทได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ โดยมีท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนำกล่าวคำถวายภัตตาหารและนำกล่าวคำถวายน้ำดื่มปานะ ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในบุญครั้งนี้ ภาคบ่ายครับนาธรรมทายาทได้เข้าสู่พิธีบรรพชา โดยผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นทุกท่านนะครับได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เสร็จจากนั้นนาธรรมทายาทได้ร่วมกันในพิธีกล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครองเพื่ออโหสิกรรมที่ได้ทำผิดพลาดล่วงเกินต่อผู้ปกครองและบุคคลที่เคารพรัก จากนั้นนาธรรมทายาทก็ได้น้อมรับผ้าไตรนะครับจากผู้ปกครองบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจ จากนั้นเป็นพิธีบรรพชาสามเณรครับโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิชาญวีรกิจเจ้าคณะตำบลเสาธงเจ้าอาวาสวัดนาคให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้เมตตาให้โอวาทมูลกรรมฐานแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นการประคองจิตใจให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาสเข้าสู่ความเป็นเพศสมณะ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมทั้งได้คล้องอังสะเพื่อเปลี่ยนเป็นผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนา พูดถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรเสร็จเรียบร้อยครับ ผู้ปกครองก็ได้ถวายบาตรแด่สามเณรบวชใหม่ เพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการก้าวเข้าสู่การดำรงบำเพ็ญสมณธรรม ด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญกันทุกท่าน จากนั้นนะครับสามเณรทุกรูปได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทณวัดดอกไม้อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นโอกาสอันดีนะครับที่พระภิกษุ บวชใหม่ทุกรูปจะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัย และประพฤติปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อถึงฤดูกาลแห่งการเข้าพรรษานะครับ จึงเป็นประเพณีอันสืบเนื่องมาแต่โบราณว่า ชายไทยก็ต่างอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ในพระธรรมวินัย มุ่งศึกษาหลักธรรมนำมาปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ตนเองยังบกพร่องอยู่ให้สมบูรณ์ ดังนั้นการที่ได้บวชในช่วงเข้าพรรษา แม้เพียงหนึ่งพรรษาก็สามารถรู้เข้าใจคุณค่าและความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในเบื้องต้น ทำให้วางแผนเส้นทางชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างถูกต้อง จึงนับได้ว่าช่วงเข้าพรรษาเป็นพรรษาแห่งชีวิตที่งดงามและมีความหมายและยังทรงคุณค่า อีกทั้งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกท่านจะได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณของบิดามารดาด้วยนั่นเองครับ
ก็รู้สึกปลื้มปิติมากเลยนะคะที่ ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีบรรพชาในวันนี้ แล้วก็การบรรพชาครั้งนี้ก็เป็นการบรรพชารุ่นเข้าพรรษานะคะทำให้ พระท่านนะคะได้มีโอกาสมาฝึกอบรมตนเองนะคะตลอดพรรษา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพก็ปลื้มนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้มีส่วนบุญกับพระภิกษุนะคะที่บวชใหม่ทุกๆรูปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็สิ่งนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้พระพุทธศาสนานะคะของเราเนี่ย เติบโตนะคะ แล้วก็ต่ออายุของพระพุทธศาสนาต่อไปในประเทศไทยอะค่ะ ก็น้อมนำบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ก็ปลื้มปิติมากเลยค่ะ
ภูมิใจมากฮะที่มาเห็นงานบวชหมู่ในครั้งนี้เพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนา ก็ภูมิใจกันถึงน้ำตาไหลเลยครับเพราะว่าไม่นึกเลยว่าจะจัดพิธีใหญ่อย่างนี้ ผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่พาน้องมาบวชโครงการนี้ดีมากเลยฮะเพราะว่าเป็นโครงการที่บวชนาคหมู่ ต่อยอดพุทธศาสนาเป็นอย่างดีฮะเพราะว่า นานๆ สักครั้งจะได้เห็นโครงการแบบนี้ฮะมีไม่บ่อยนะครับ เพราะก็ผมก็คิดว่าโครงการนี้ดีที่สุดแล้วฮะเป็นการบวชฟรีโครงการนี้ฮะบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฮะขอให้เราตั้งใจบวชเท่านั้นนะบุญกุศลอันนี้ก็จะไป ถึงกับพี่น้องคือบรรพบุรุษของเราฮะตอนที่ตัดมวยผมให้น้องก็รู้สึก ตื้นตันใจฮะที่น้องได้มาบวชแบบนี้ เพราะว่าน้องก็ตั้งใจจะบวช ในโครงการนี้อยู่แล้วครับ ผมเองก็ภูมิใจฮะและตื้นตันใจจริงๆครับ